รู้ไหมครับว่าเราสามารถจัดการเมนูลัดใน Facebook ได้นะครับนะเราถ้าเราเข้า Facebook มานะครับ เราจะเห็นว่า Facebook เนี่ยนะครับมันจะมีเมนูลัดอยู่ข้างบนนะครับ ที่เป็นรูปบ้านรูปกลุ่มพวกนี้นะครับนะเราสามารถจัดการนะครับ ตั้งค่านะเราหรือจะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ได้นะครับนะทำยังไงนะครับ นะก็นะครับ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนได้นะครับ ในตัวเมนูลัดด้านบนเนี่ยจะมีอยู่สองตัวนะที่สามารถเปลี่ยนได้ก็คือกลุ่มกับตัว Marketplace นะที่เป็นรูปร้านค้าตรงนี้นะครับนะวิธีการเปลี่ยนก็นะให้เรา นะ กดค้างนะครับตรงนะครับตรงรูปไอคอนนะที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ จากนั้นนะมันจะขึ้น แถบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่ จัดการตั้งค่าทางลัดนะครับ เสร็จแล้วนะถ้าเราจะเลือกอันไหนให้มันโชว์นะครับ เราก็เปิดนะเปิดอันนั้นนะครับนะเปิด เลื่อนให้มันเป็นแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับนะถ้าเราต้องการจะปิดอันไหนนะครับ เราก็ปิดนะ เลื่อนปุ่มให้มาทางซ้ายนะครับ แค่นี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะตัวนี้นะเมนูลัดด้านบนของเราก็จะหายไป หรือว่านะครับจะไปตั้งค่าอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับก็ให้เราไปที่สามจุดสามขีดนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ไปที่การตั้งค่าครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เราจะเห็น ตัวที่บอกว่าเป็นแถบทางลัดนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ เราก็ไปเลือกเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ มันยังจะไม่ขึ้นทันทีนะครับอ่า บางทีเนี่ยเราเราตั้งค่านะ ตัวนี้มันยังไม่ขึ้นทันทีนะครับ ก็ออกไปแล้วก็เข้าใหม่นะครับ ดูซิว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ บางทีมันก็ ไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งเขาก็บอกไว้แล้วว่า เวลาเราตั้งค่ามันจะไม่ขึ้นทันทีนะครับ ก็ให้รู้ว่าสามารถตั้งค่านะครับได้อยู่สอง สองที่ด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือวิธีการกดค้างครับ สองก็คือการเข้าไปที่ สามขีดนะครับ ไปที่ตั้งค่า แล้วก็ไปที่แถบทางลัดนะครับ ก็ลองไปตั้งกันดูนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ใครอยากจะ เปลี่ยนแปลงนะครับ แถบเมนู ทางลัดนะข้างบนนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ก็คลิปนี้นะ มาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ หรือถ้าอยาก รู้นะครับ หรือว่า มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน Facebook นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เรื่องไหนที่ตอบได้จะมาตอบให้แล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามนะครับ ตอนนี้ก็เกือบครบหมื่นละนะครับ อีกนิดเดียวเองนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ